สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ตอนนี้นะครับก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้และก็ประเทศเวียดนามตอนบนแล้วนะครับ คาดว่าสิแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในคืนมื้อนี้นะครับผมก็คือวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับผมก็เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับก็สิมีลมแรงนะครับผม หลังจากนั้นนะครับอุณหภูมิก็สิลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสนะครับผม ภาพถ่ายดาวเทียมก็สิเห็นได้ว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ แดดค่อนข้างที่จ้าพอสมควรนะครับ อันเนื่องมาจากเมฆบ่ค่อยปกคลุมหลายนะครับผม เรดาร์ตรวจฝนของขอนแก่นนะครับผมก็ตอนนี้ยังบ่มีกลุ่มฝนนะครับ เช่นกันของสกลนครก็บ่มีกลุ่มฝนนะครับ ครับมื้อนี้นะครับผมก็ให้พยากรณ์ว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ ช่วงเช้าก็สิมีอากาศเย็นนะครับกับมีลมแรงนะครับ อุณหภูมิสูงสุดในเวลากลางวันนะครับอยู่ที่ประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในเวลากลางคืนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 16-20 องศาเซลเซียสนะครับ บริเวณยอดภูอากาศหนาวนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 11-15 องศาเซลเซียสครับผม ครับผมก็สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจ